สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องสังคมและวัฒนธรรมในอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ครูผู้สอนนางสาววิภาดาบรรลืงสนอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ เพื่ออธิบายลักษณะสำคัญของสังคมสุโขทัย และยกตัวอย่างประเพณีสำคัญในสุโขทัยได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ทำเลที่ตั้งของเมืองสุโขทัยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นเขาหลวงนะคะ มีเมืองโบราณสุโขทัยตั้งอยู่นะคะ ตรงกลาง และมีแม่น้ำยมค่ะ ในสุโขทัยนะคะจะมีการสร้างนะคะ ที่เป็นกำแพงล้อมรอบเอาไว้นะคะ และเป็นกำแพง3ชั้นนะคะ เรียกว่าตีบูนค่ะ ซึ่งมีการสร้างกำแพงไว้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ การโจมตีหรือว่าป้องกันข้าศึกได้นะคะ ถือว่าเป็นที่ตั้งที่ดีค่ะ ในสุโขทัยนะคะ จะมีการขุดสระค่ะ รอบศาสนสถานนะคะ ได้แก่บริเวณวัดพระพายหลวง วัดตะพังสอ วัดตะพังทอง วัดสะสี และวัดตะพังเงินค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่นะคะของพระภิกษุนะคะ คอยดูแลรักษานะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ ชาวสุโขทัยได้มีน้ำในการอุปโภคและบริโภคค่ะ ตะพังนะคะ หรือว่าบ่อน้ำในสุโขทัยนะคะ มีมากกว่า 70 แห่งนะคะ อันนี้จะเป็นผังเมืองสุโขทัยเก่านะคะ ทั้งสองเมืองเหมือนกันอย่างไรนะคะ เรามาดูเลยนะคะ จะเป็นภาพของอังกอร์วัดหรือพระนครนะคะ อีกภาพหนึ่งจะเป็นของสุโขทัย อังกอร์วัดนะคะ ก็จะมีเขาพนมกุเลนนะคะ แล้วก็มีเมืองโบราณพระนครอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ โตเลสาบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ของสุโขทัยจะมีเขาหลวงนะคะ มีเมืองโบราณสุโขทัยและมีแม่น้ำยมค่ะ มีความเหมือนนะคะ ทั้งสองเมืองนี้นะ ก็คือจะมีเขานะคะ อยู่ด้านหลังของเมืองนะคะ ทั้งสองเมืองเลยนะคะ ทางด้านอังกอร์วัดจะมีเขาอยู่ด้านหลังก็คือเขาพนมกุเลนค่ะ ส่วนสุโขทัยจะมีเขาอยู่ด้านหลังเมืองก็คือเขาหลวงค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เมืองนะคะจะตั้งถัดออกมาจากภูเขาค่ะ จากนั้นนะคะในความเหมือนก็จะอยู่ตรงที่ว่ามีแหล่งน้ำค่ะ ทั้งสองภาพนี้นะคะ ทั้งสองเมืองนี้มีแหล่งน้ำเหมือนกันนะคะ อังกอร์วัดเนี่ยนะคะก็จะมีโตเลสาบค่ะ ก็คือทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ ส่วนสุโขทัยนะคะ จะมีแม่น้ำยมค่ะ เพราะว่าทั้งสองเมืองนี้ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศนะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันก็คือเป็นแบบไม้ลื่นนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองเมืองเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่แล้งน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องมีการ ทำที่กักเก็บน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ คำถามชวนคิดค่ะนักเรียน หากฉันย้อนกลับไปยุคสุโขทัย ฉันจะ เราจะกลับไปทำอะไรกันดีนะ สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูคิดว่าคุณครูอยากจะกลับไปดูเกี่ยวกับประเพณีค่ะ ลอยกระทง ครูอยากรู้ว่าในสมัยสุโขทัย มีการลอยกระทงแบบไหน และลอยกันที่ใดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าในยุคสุโขทัยมีอะไรบ้าง เราต้องคิดก่อนนะคะว่าเราจะสื่อสารกับคนในสุโขทัยได้อย่างไรค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูภาษาของชาวสุโขทัยกันนะคะ เรามาดูนะคะ ภาษาพูดของชาวสุโขทัยค่ะ ก็จะมีเพียงคำว่ากูนะคะ ไม่มีคำว่ามึง ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ ภาษาพ่อขุนนะคะ ได้เขียนเอาไว้นะคะ เป็นการใช้แทนสรรพนามนั่นเองนะคะ คำว่าโอยทานนะคะ โอยทานเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รู้นะคะว่าแปลว่าอะไรบ้าง นียะใหญ่ พ่ายจะแจ ตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงเกี่ยวกับการทำ ศึกสงคราม การทำยุทธหัตถีนะคะ กับเจ้าเมืองชอดนะคะ คำว่ากรานกฐิน การกฐินเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้กับพระพุทธศาสนาค่ะ พ่อเมืองเนี่ยบอกเอาจังกอบนะคะ พ่อเมืองบอกเอาจังกอบ จังกอบเนี่ยแปลว่าภาษี อันนี้ก็น่าจะหมายความว่า พ่อเมืองนะคะ ไม่เก็บภาษีนั่นเองค่ะ คำถามชวนคิดนะคะ คนสุโขทัยมีวิถีชีวิตอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะว่ามี อย่างไรบ้าง ตามหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง จารึกหลักที่1นะคะ คนในเมืองสุโขทัยนี้ มักทรงศีล มักโอยทาน ตรงประโยคนี้นะคะ ก็หมายถึงคนสุโขทัยเนี่ยมีชีวิตผูกพันกับพระพุทธศาสนา มีการถือศีลแล้วก็ทำบุญทำทาน พ่อขุนรามคำแหง เจ้าเมืองสุโขทัยนี้ ลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ตรงข้อความตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงว่า ในช่วงของสุโขทัยเนี่ยนะคะ จะมีหลากหลายชนชั้นเลยค่ะ พ่อขุนรามคำแหงนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็คำว่าลูกเจ้าลูกขุนเนี่ย ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่ามีอำมาตย์นะคะ มีข้าราชบริพารนะคะ ของเจ้าเมืองต่างๆเลยนะคะ ทั้งชายทั้งหญิงตรงนี้นะคะ ก็คือในสมัยนั้นเนี่ย เขาจะเรียกผู้ชายกับผู้หญิงว่าไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน หรือว่าเป็นประชาชนคนธรรมดานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงนะคะ ในช่วงเข้าพรรษาค่ะ ก็จะได้มีการสมาทานศีลนะคะ แล้วก็มีการรักษาศีลกันทุกคนเลยนะคะ ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อโอกนะคะ โอกก็คือออกพรรษานะคะ กรานกฐินก็คือการทอดกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็หมายความว่า เมื่อถึงนะคะ ออกพรรษาก็จะมีการถวายผ้ากฐินค่ะ สบงจีวร ผ้าพาดบ่านะคะ เป็นเวลานะคะ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่ออกพรรษามาแล้วเนี่ยก็เริ่มเลยนะคะ ก็จะมีการทอดกฐินนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกรานกฐิน มีพนมเบี้ย พนมหมาก มีพนมดอกไม้ มีหมอนนั่ง หมอนนอน บริพารกฐิน โอยทานนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ คำว่าเมื่อการกฐินมีพนมเบี้ยนะคะ ตรงนี้หมายถึงนะคะ พนมก็คือพุ่มนะคะ เบี้ยก็คือเงิน เพราะฉะนั้นแสดงว่าการทอดกฐินเนี่ยก็จะมีพุ่มเงินนะคะ พนมหมากก็หมายถึงหมากพลูนะคะ มีพนมดอกไม้ นะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ มีหมอนนั่งหมอนนอน ตรงนี้ก็จะมีหมอนอิงนะคะ แล้วก็หมอนนอน ต่อไปนะคะ ข้อความต่อไปคือบริพารกฐินโอยทาน แล่ปีแล้ยิบล้าน ก็คือปีละ2ล้านเบี้ยนะคะ หมายความว่าเบี้ยที่ใช้ในการทอดกฐินเนี่ย ปีละ2ล้านนะคะ ด้วยเสียงพาดเสียงพิณเสียงเลื้อน เสียงเลื้อนก็คือเสียงเอื้อนนะคะ เสียงขับ ใครจักมักเล่น ใครจักมักหัว หัวแปลว่าเราะนะคะ ก็คือการหัวเราะนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ความหมายว่า ในการทอดกฐินเนี่ย ก็จะมีการเล่นดนตรีกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อความในศิลาจารึกหลักที่1กันต่อเลยค่ะ เมืองสุโขทัย นี้มี4ปากประตูหลวงเทีย ย่อมคนเสียดกันเข้ามาดูท่าน เผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดั่งจักแตก ตรงนี้หมายความว่านะคะ ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ มีการเผาเทียนนะคะ แล้วก็คือการจุดเทียนนั่นเองนะคะ เผาเทียน แล้วก็มีการไปเล่นไฟนะคะ กันอย่างคลึกครื้นเลยนะคะ เป็นพิธีที่สนุกสนานแล้วก็ เป็นบุญกุศลด้วยนะคะ เพราะว่าการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเข้าในพิธีนี้นะคะ ก็จะกรูนะคะ กรูกันเข้ามาเลย โดยจะเข้ามาพร้อมกันเลยนะคะ เข้ามาทั้ง4ประตูเลยนะคะ ตามที่คุณครูเคยได้ให้ทำใบงานไว้นะคะ ในเรื่องของเที่ยวเมืองพระร่วงนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าสุโขทัยเนี่ยนะคะ มีประตูนะคะ ทั้ง4ทิศเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความต่อไปนะคะ กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีเถร มีมหาเถร สังฆราช ทุกคนลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมา ตรงนี้ก็หมายถึงนะคะ กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารนะคะ ตรงนี้พิหารเนี่ยก็หมายถึงวัดมหาธาตุนะคะ มีพระพุทธรูปทองนะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงนะคะ พระศรีศากยมุนีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ มีพระพุทธรูปอันใหญ่นะคะ ก็คือพระอัฏฐารสนะคะ มีเถรนะคะ มีมหาเถร คำว่าสังฆราชตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะคะ โดยนะคะ พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ได้มีการนิมนต์นะคะ พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เนี่ยให้มาเผยแพร่นะคะ พระธรรมวินัยแก่ชาวสุโขทัยค่ะ เรามาดูนะคะวิถีชีวิตนะคะของคนในสุโขทัยนะคะ สังคมวัฒนธรรม ชาวสุโขทัยนะคะมีความศรัทธาค่ะในพระพุทธศาสนามาก ดังจะเห็นได้จากการฟังธรรมในวันพระนะคะ มีการสร้างวัดและพระพุทธรูปจำนวนมากค่ะ จากในศิลาจารึกเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะว่า คนสุโขทัยเป็นคนใจบุญสุนทานค่ะ เมื่อถึงวันพระ8ค่ำ15ค่ำเดือนเต็มเดือนดับ คนสุโขทัยเนี่ยจะนำอาหารไปทำบุญที่วัดนะคะ ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ได้ขาดเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ เป็นใบงานนะคะ สุโขทัยที่ไม่เคยรู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า จากข้อความนะคะ จงตอบคำถามจากข้อความในจารึกหลักที่1ด้านที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ ตามที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วเนาะ เราไปดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ ข้อความในจารึกบอกเล่ากิจกรรมอะไรของชาวสุโขทัยในสมัยนั้น ค่ะ บอกถึงความใจบุญสุนทานนะคะของคนสุโขทัย แล้วก็การถือศีลระหว่างเข้าพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ย มีการทอดกฐิน มีการแห่แหนกฐินใหญ่โต มีการละเล่นดนตรี มีการเผาเทียนเล่นไฟ มีการสร้างพระพุทธรูป มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสั่งสอนธรรมะค่ะ ข้อ2 พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ในเมืองสุโขทัยมาจากไหน ใช่แล้วค่ะ มาจากเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ ข้อ 3 มีคนกลุ่มใดบ้างที่ถูกกล่าวถึงในจารึกหลักที่1ค่ะ ก็ที่กล่าวถึงนะคะ ก็จะมีเจ้าเมืองก็คือกษัตริย์ค่ะ ลูกเจ้าลูกขุนก็คือชนชั้นสูงนะคะ ผู้ชายผู้หญิงก็คือสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปนะคะ เถรมหาเถรนะคะ ก็คือพระสงฆ์ค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเขียนกลุ่มคนในสมัยสุโขทัยลงบนพีระมิดสังคมให้ถูกต้องตามลำดับนะคะ โดยเริ่มจากนะคะ ด้านล่างสุดเลยนะคะ ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงสามัญชนนะคะ ลูกเจ้าลูกขุนนะคะ ก็จะกระเถิบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ เป็นชนชั้นสูงนะคะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเถรมหาเถรนะคะ ก็คือพระสงฆ์ ส่วนอยู่สูงสุดเลยก็คือเจ้าเมืองหรือกษัตริย์ค่ะ นอกจากจารึกแล้วนะคะ ยังมีหลักฐานในสมัยสุโขทัยนะคะ อะไรอีกบ้างคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความเป็นสุโขทัยได้ดีขึ้น ใช่แล้วนะคะ เด็กๆ เป็นหลักฐานนะคะที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เพราะว่าเราสามารถศึกษาได้เพิ่มเติมนะคะ จากโบราณสถานและโบราณวัตถุนะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าจะดูจากนะคะ พระพุทธรูปนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องชามสังคโลกก็ได้นะคะ เด็กๆรู้หรือไม่นะคะว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ระบุชื่อพระพุทธรูปที่สำคัญนะคะ ในสมัยสุโขทัย และตำแหน่งที่ประดิษฐานลงในตารางที่กำหนดให้ นะคะ รายชื่อพระพุทธรูปสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ ก็จะมีนะคะ ลำดับ1 พระศรีศากยมุนีนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานครค่ะ ลำดับที่2นะคะ พระพุทธ สุวรรณปฏิมากร ประดิษฐานอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานครค่ะ ลำดับที่3 พระพุทธชินราชค่ะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกค่ะ ลำดับที่4 พระพุทธชินสีห์ ประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเรามาสรุปบทเรียนกันในเรื่องสังคมและวัฒนธรรมในอาณาจักรสุโขทัยกันค่ะ สังคมสุโขทัยนะคะ ในระยะต้นเป็นสังคมที่มีความสัมพันธ์ของผู้นำและพลเมืองที่มีลักษณะใกล้ชิดกันค่ะ ต่างจากอาณาจักรเขมรและละโว ชาวสุโขทัยนับถือศาสนาพุทธลัทธิเถรวาท และมีประเพณีทางศาสนาที่สำคัญ ทั้งการฟังธรรมและการทอดกฐิน ซึ่งได้รับมาจากนครศรีธรรมราช รวมทั้งมีการสร้างงานพุทธศิลป์ขึ้นจากความศรัทธา ทั้งเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เจดีย์ทรงลังกา ตลอดจนพระพุทธรูปโลหะขนาดใหญ่ สมัยสุโขทัยที่สำคัญ เช่น พระศรีศากยมุนี พระพุทธชินราช เป็นต้นค่ะ เรามาดูภาพกันเลยนะคะ ภาพนี้จะเป็นการทอดกฐินในปัจจุบันนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะเด็กๆ อดีตนะคะ เป็นบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะ นักเรียนที่ติดตามและตั้งใจศึกษา และเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ